ผมจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับเพื่อนอเล็กซานเดอร์นะครับ 1 ชั่วโมงที่เรามาเดินหาดนี้นะครับ เราจะได้อะไรบ้าง แต่คอยดูนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเดินหาดแล้วนะครับ ว่าเราจะเจอสัตว์จำพวกไหน อุปกรณ์ที่เราเอามาในวันนี้นะครับ มี 3 อย่าง 1 อันนี้มันคือตัก ที่ตักนะครับ ที่ตัก แล้วก็มีถังน้ำ แล้วก็อันนี้มีเหล็กคีบที่เอามา มีเหล็กคีบ เหล็ก
Keep, keep, keep down.
ตอนนี้เราเริ่มเดินเลยนะครับ เรากำลังเล็งอยู่ว่าเราจะเจออะไรบ้าง เส้นทางที่เดินตอนนี้ก็เหมือนกับมันจะเป็นหินเยอะไปนิดนึงนะ น้ำก็เริ่มลงแล้ว ตอนนี้เราจะเดินก่อนนะครับ ว่าเราจะเจออะไรบ้าง <laughs> ตอนนี้นะอเล็กเพื่อนผมได้มาแล้วนะ ได้มาตัวหนึ่งได้คือได้ปลิงนะครับ ปลิงทะเล Oh, you not cannot eat. <laughs>
What is it? I'm sorry, my friend.
โอเค นี่คือเล็กมาแล้ว เอามาจับเล่นนะครับ เขาปล่อยไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราเจอรูหนึ่งนะครับ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตอนนี้เรากำลังใช้เหล็กคีบเข้าไปดูครับว่าเราจะเจออะไรบ้าง เจออะไรไหมเอ่ย
Всё, нету.
ไม่เจออะไร โอเค
Oh, yeah.
ตอนนี้ได้หอยมาแล้วครับ หอยอะไรเอ่ย
Oh, crab.
เฮ้ย นี่หอยชักตีนหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้รู้สึกว่าจะ อันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นหอย น่าจะเป็นเหมือนกับหอยชักตีนนะครับ อันนี้น่าจะ หอยตัวนี้น่าจะกินได้อยู่นะ โอเค ได้มาแล้วหนึ่งตัว เก็บไว้ ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนะก็คือท้องฟ้าเริ่มสวย ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ตะวันตกดิน ท้องฟ้าก็จะสวยมาก แต่ผมกำลังเดินหาต่อไปนะครับ ผมยังไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้ได้แค่หอยมาหนึ่งตัว
Это надо это.
อันนี้คือหอยนางรมนะครับ หอยนางรม แต่ว่าถ้าดูผ่านๆก็จะดูไม่ออกนะ คือมันก็ตัด เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ นี่คือตัวหอยนางรม ที่ผมวาดนี่คือหอยนางรมนะครับ ที่เราไม่รู้จะเอายังไงนะครับ เพราะว่าวิธีที่จะเอาแบบยากมาก อันนี้เราขอผ่านดีกว่า มีอะไรบ้างในนะ นี่เราเจอน้องปูนะครับ น้องปูตาแดง โอ้ ตอนนี้น้องสู้กลับนะครับ ผมจะตามล่าหาหอยตาวัวนะครับ หอยตาวัวมันจะเป็นแบบหอยที่ชอบอยู่ตามโขดหิน แล้วก็เปลือกมันจะแข็งมาก แล้วก็ตามันจะแววๆเหมือนวัว อันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตามล่าให้ดูนะครับ ทุกคนครับ อันนี้ผมเจอหอยตาวัวแล้วอยู่นี้นะครับ โอเค อันนี้คือหอยตาวัวนะครับ เป็นหอยที่อยู่ตามโขดหินนะครับผม จะได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ ตอนนี้นะผมกำลังเดินไปหาเพื่อนไม่รู้ว่าเพื่อนมันเจอได้อะไรหรือเปล่า What Alex? What is that? What?
Crab.
Crab.
Little crab.
What?
Oh.
Oh, Q Q Q.
Kill? No. No kill.
Crab.
Big.
Big.
Относительно.
Small, small crab.
<laughs> Small, big, small.
Small crab.
О.
Chill.
Так уже sunrise. Минус 30 в Москве.
ได้มาแล้วอเล็กอเล็ก one.
What is it?
Shell.
What?
Shell. อันนี้คือหอยตาวัวนะครับหอยตาวัวนี้มันจะอยู่ตามโขดหินตาเปลือกของมันอ่ะมันจะแข็งแข็งนะแข็งมากเลยก็โอ้โอ้โอ้แล้วก็ตาของมันอ่ะเปลือกของมันอาจจะเหมือนกับตาวัวลองสังเกตดูดีๆครับได้มาแล้วนะครับตัวที่สอง
Big fish.
Big.
<laughs>
ปลิงทะเลนะครับตัวใหญ่มากเลยเพื่อนบอกว่าถูกใจสิ่งนี้เล็ก
Good boy.
โอ้
Смотри, у него там нож.
อันนี้จะมียางออกมานะโอเค
Хорош. I'm sorry, my friend.
ตอนนี้นะครับเพื่อนผมอ๋อได้มาแล้วนะครับได้หอยเตาอ่ะอเล็ก
Арой Макмак.
อร่อยมากๆ <laughs> อันนี้เป็นหอยเตาอ่ะ
О!
โอ้โอ้โอ้โอเคไอหอยนี้กินได้นะครับผม
Хапум.
นำไปต้มก็กินตอนนี้ครับเพื่อนทุกคนตอนนี้เพื่อนผมมาได้เจอหอยแล้วนะครับหอยตาวัวอเล็ก what อเล็ก what อ๋อ
Крабики.
โอ้ small crab โอ้
Все.
อ๋อนี่ได้แล้วหอยตาวัวหนึ่งครับ one one two โอ้ big crab ตอนนี้อเล็กได้มาได้ปูอันนี้เพื่อนผมเจอปูมาหนึ่งตัวนะครับปู
Какая прелесть.
อ๋อคือว่าปูตัวนี้จะเป็นปูที่กินไม่ได้นะครับเป็นกินไม่ได้
Пойдем его отпустим.
โอเค
Такой красноглазый красавчик.
โอ้ จับแล้วก็ปล่อย
Пойдем.
1 ชั่วโมงที่ผมและเพื่อนมาเดินที่หาดนะครับ สิ่งที่ได้มาวันนี้ก็คือได้มาหอยตาวัวนะครับ ได้มาสามตัว แล้วก็ได้หอยหนึ่งหอยชนิดหนึ่งนะจะเรียกว่าเป็นหอยชักตีนนะครับ อันนี้ นี่จะเป็นหอยชักตีนหรือว่าหอยนี้จะกินได้นะครับ เราได้ทั้งหมดมาหอยมาห้าตัวนะ อันนี้คือหอยตาวัวที่เราตามล่านะครับ เราตามหา แล้วก็เราก็ตามหาจนเจอฮะ กินได้นะครับหอยนี้ อันนี้คือหอยห้าตัวที่เราตามล่าภายใน1 ชั่วโมง อันนี้ถ้าถามว่าจะเอาไปไหนครับคำตอบก็คือ อันนี้เราไม่เอาไปกินนะครับ เราจะปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราแค่ตามล่าหาเพื่อประสบการณ์เท่านั้น โอเค อันนี้เราสองคนกำลังกลับแล้วนะครับ เรามาตามล่าเรียนรู้เพื่อหาประสบการณ์เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ล่าเอาไปเป็นอาหารอะไร ในวันนี้สิ่งที่เราได้เราได้แค่อย่างเดียวก็คือได้แค่หอยนะครับหอย กลับแล้ว
TV.
กลับแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย
Bye bye.
See you.